สนใจธรรมะนะครับมาสนใจธรรมะได้ไงคุณป๊อปก่อนละกัน นะฮะ
ครับ ก็เริ่มแรกนะครับก็ หลังจากที่ผมไปทำงานที่บริษัทมนตรีใหม่ๆครับ
ครับ
ก็มี คุณ ญาติๆนะครับที่เขา สนใจอยู่ก่อนแล้ว
ครับ
เขาก็เชิญท่านอาจารย์สุจินต์กับ วิทยากรไปสอนธรรมที่บริษัท
อ๋อ
ประมาณปี49
ปีครับ
แล้วก็ ตอนนั้นก็ได้ศึกษาธรรมะ ปรมัตถธรรมสังเขปนะครับ
ที่เราเอามาอ่านแล้วก็สนทนากัน
นั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้สึกมันมีอะไรที่มันน่าจะ ควรที่จะเข้าใจควรที่จะรู้อะไรอย่างเงี้ย
คือเริ่มจากการสนทนาปรมัตถธรรมสังเขป
ครับ
ที่บริษัทที่
มัน
ไปสนทนากันนะที่มนตรีทรานสปอร์ต เรื่อยมานะครับ
แล้วก็
แล้วก็ทำไมถึงสนใจ
คือมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้ครับ
เป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้ เรารู้พวกคอมพิวเตอร์
ฮะ
พวกเขียนโปรแกรม
ครับ
นะครับบัดนี้มาได้ยิน
ไอ้นี่เรา ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ครับ
อะไรมัน
เช่น
เช่นเจตสิกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เลย เจตสิกไม่แม้กระทั่งได้ยินก็ยังไม่เคยได้ยิน
ไม่เคยได้ยินเลย
ครับ
มันละเอียดมากเลยว่าจิตแต่ละขณะเจตสิกเกิดดับแต่ละขณะอะไรครับ
เป็นสิ่งที่ไม่เคยได้ยิน
ไม่ได้เคยได้ยินมาก่อน
ก็เลยเกิดความสนใจว่าเป็นความละเอียดแล้วก็เป็นความจริง
ครับ
ที่รู้สึกเริ่มต้นแล้วก็ได้ศึกษาเรื่อยมานะครับ คุณวรศักดิ์นี่นะ
ฝึกปฏิบัติทำสมาธิแต่ว่ามีโชคดีที่เขามีการสอนพระไตรปิฎกด้วยนะครับสอนพระอภิธรรมสอนขันธ์ห้าอะไร
เราก็ได้ยินได้ฟังอะไรไปแต่ก็ยังไม่เข้าใจ
ใช่ครับแต่เรารู้สึกศรัทธาตรงนั้นมากกว่า ส่วนที่ไปนั่งสมาธิหรืออะไรก็ เหมือนกับผ่อนคลายแค่นั้นเองนะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้น
เพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่น
ใช่แล้วมันไม่
แต่ไม่ได้เข้าใจอะไร
ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการความเข้าใจเราก็ต้อง อะไรที่มันสามารถทำให้เราเข้าใจได้ใช่ไหมอย่างฟังอ่านพิจารณาไตร่ตรองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคิดว่า มันคนละทางกันนะครับอย่างนั้นนะก็คิดว่าเสียเวลาด้วย ครับผมแล้วยิ่งฟังอะไรที่มีเหตุมีผลฟังเทปท่านอาจารย์ฟังอ่านหนังสือที่ของประมาณสังเกตแล้วมันก็รู้สึกว่าความเข้าใจมันลึกซึ้งขึ้นเพิ่มขึ้น นะครับซึ่ง
เขาให้เข้าใจทีละคำว่าสติคืออะไรเนี่ยเขาก็จะเข้าใจผิด
ใช่ต้องรู้จักตอบนะให้เขาเข้าใจ
ใช่ครับ
พื้นฐานก่อน
ถูกต้องฮะแล้วก็ที่สำคัญคือต้องอ้างอิงพระไตรปิฎกด้วย เพราะว่าเขาก็จะอ่านคุณคิดเองก็ได้ที่คุณตอบ
คิดเองก็ได้ ใช่
ดังนั้นถ้าเรามีข้อมูลพระไตรปิฎกที่เกี่ยวกับเรื่องสติ
นี่คือ การตอบ
ใช่ครับ
แนวทางการตอบเพื่อให้เขาเข้าใจ
และ ให้เขาเข้าใจและที่สำคัญอีกสุดท้ายเลยที่ผม ได้มีความเข้าใจถูกท่านอาจารย์ตั้งแต่แรกก็คือความเป็นธรรมะไม่ใช่เรา คือถ้า
นี่สำคัญ
ใช่ฮะบางทีคำถามที่เขาถามมาอย่างเช่นทำอย่างไรให้มีสติ
อย่างเงี้ย
เนี่ย
จะทำยังไง
ทำยังไงให้มีสติ
นะฮะ
แล้วเขาก็ลืมความเป็นอนัตตาตั้งแต่ต้นแล้ว ดังนั้นเราก็จะอธิบาย
ทำไงให้หมดกิเลส
ทำยังไงให้หมดกิเลส
ทำไงไม่ให้โกรธ
มันไม่ใช่สูตรสำเร็จที่อยู่ดีๆคุณจะสามารถละกิเลสได้
ครับ เพราะว่าคนถามเขาจะถามไปตามความไม่รู้แล้วก็ตามความ
ครับ
อยาก ของตัวเขาไงฮะ
ใช่
มากกว่าที่จะถามเพราะว่า เพื่อความเข้าใจ
ใช่
เราก็ต้องดึงเขามาให้เพื่อเป็นเรื่องของความเข้าใจ อันนี้จะเป็น
ใช่
ประจำเลยนะไม่ว่าจะแบบแล้วก็ได้รับประกาศนียบัตรนักจัดรายการวิทยุของกรมประชาสัมพันธ์ นะฮะจากสมาคมนักจัดรายการวิทยุแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ แล้วก็ยังมีความสามารถทางภาษานะฮะท่านเคยไปเรียนภาษาญี่ปุ่นที่เมืองฟูโอกะมาด้วย
ฟุกุโอกะครับ
ฟุ
ฟุกุโอกะครับ
กุโอกะ
ใช่ครับ
นะ ประมาณ1ปีแล้วท่านก็ได้ทำงานที่มูลนิธินี้นะครับโดยที่มี
ครับ
การ ส่งหนังสือธรรมะบ้างทำ บอร์ดประชาสัมพันธ์อัปโหลด YouTube สนทนาธรรมลงไฟล์เสียงสนทนาธรรมภาษาอังกฤษและทำไฟล์เสียงออกสถานีวิทยุซึ่งจะทำกันทุกคนนะครับแบ่งกัน ทางสถานี01บินบุรีใช่ไหมในส่วนของ
ใช่ครับผม
คุณวรศักดิ์ นะครับแล้วก็วิทยุออนไลน์บ้านธรรมะซึ่งตอนนี้ก็กำลังพัฒนากันนะครับ
พออ่านฟังชาดกแล้วเราก็เกิดความเลื่อมใสของพระเจ้าเราก็เลยเอ๊ะ เราควรที่จะศึกษาเพิ่มเติม ผมก็เลยไล่เปิดวิทยุ AM เลยครับอาจารย์
ครับ
ตอน เจอรายการหนึ่งของท่านอาจารย์สุจินต์ตอนทุ่มครึ่งท่านพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง
อันนี้ใครเปิดให้ฟัง
ผมเปิดเองเลยฮะเปิดเองเลย
อ๋อเจอเปิดเจอหมุนเจอ
คือไล่ฟังของอาจารย์ท่านอื่นแล้วฟังแล้วมันยังไม่เข้าไปในใจอาจารย์ฟังแล้วยังไม่เป็นเหตุเป็นผล
ยังดูว่ายัง
แต่พอใช่ฮะ
ไม่เป็นเหตุเป็นผลอย่างที่เรา
แต่ท่านอาจารย์สุจินต์ที่ท่านพูดที่ผมฟังเนี่ยมันตรงกับเรื่องที่ผมไปปฏิบัติ
จะไตร่ตรอง
คือท่านอาจารย์พูดถึงเรื่องสมาธิ
อ๋อ
ท่านบอกว่า นั่งสมาธิแต่ปัญญาไม่รู้อะไรเนี่ย เกิดประโยชน์ไหม
ตอนนั้นไปเดี๋ยวก่อนตอนนั้นไปปฏิบัติอะไรยังไง
ไปมาเยอะอาจารย์ <laughs> ปริญญาตรีนี่
เออ
สวนโมกไปที่ต่างๆตามสถานที่ปฏิบัติทุกที่เลยอาจารย์
ครับ อืม
ไปตามที่ต่างๆแล้วเรานั่งแล้วเราก็ไม่ชอบเพราะว่ามันไม่ได้เกิดปัญญารู้อะไรเลย
อืม
พอฟังท่านอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่า เนี่ยถ้าเรานั่งแล้วเนี่ยแล้วปัญญาไม่รู้อะไรควรนั่งไหมแล้วท่านก็อธิบายเรื่องสมาธิเพิ่มเติมให้เราเข้าใจเพิ่มขึ้น
ได้ฟังวิทยุตรงนั้นเลย
ใช่ครับ AM 1422 ตอนทุ่มครึ่งเลยตรงเรื่องที่เราแบบสงสัยแล้วก็ยังไม่เข้าใจตรงนั้นครับอาจารย์
ตรงนึก ก็เลยรู้สึกว่า มีเหตุผล
ใช่ครับก็ฟังต่อไปมาเรื่อยเลยฮะ
ก็เลยฟังต่อไปมาเรื่อยนะครับ
ใช่ครับ
ตกลงเนี่ย คุณเต้ยเนี่ยเคยไปปฏิบัติมาแล้ว นะฮะ
ใช่ฮะ
คุณป๊อปกับคุณเอ็มเคยไปปฏิบัติธรรมมาก่อนไหมฮะก่อนที่จะมาฟัง
อืม
ท่านอาจารย์สุจินต์กว่าจะมาเรียนปรมัตถธรรมสังเขปเนี่ยไปปฏิบัติธรรมที่ไหนมาก่อนไหม
ก็มีญาติๆก็ชวนไป
ชวนไป
แต่ผมก็ไม่สนใจ
ไปแต่ไม่สน
ไม่ไปเลยครับ
เอาไม่ไปเลย
ไม่ไปเลย
คือตกลงแล้วไม่เคยไปสำนักปฏิบัติอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยเลย ไม่เคย
นะงั้นเดี๋ยวขอถามหน่อย
ครับ
ว่าไม่เคยไปสำนักปฏิบัติอะไรเลยเนี่ยนะครับแล้ว
ได้
ตอนนี้เนี่ยก็มาศึกษาธรรมะ ที่มูลนิธิเนี่ยนะครับแล้วเคยคิดไหมว่าชีวิตเนี่ยเราไม่เคยไปปฏิบัติธรรมที่ไหนมาเลยศึกษาแต่ธรรมะที่มสพเนี่ย เราควรจะไปลอง
ไม่
ไป
แต่ก่อนหน้านี้ก็มี
สำรวจดูตามสำนักปฏิบัติลองไปปฏิบัติบ้างไหมตอนนี้ณวันนี้คิดไหม
อ๋อ ก็ไม่เคยคิดเลยครับ
ทั้งที่ไม่เคยไปนะ
แต่ก่อนหน้านี้คือก็มีศึกษาอ่านหนังสือธรรมะของ
ครับ
ที่อื่นบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก ก็คือ
แต่ทำณบัดนี้ที่ได้ศึกษามาจนถึงทุกวันนี้นะแล้วเคยคิดไหมว่า เราก็ยังไม่เคยไปสำนักปฏิบัติ มาเลยสักครั้งหนึ่งเราน่าจะไปลองปฏิบัติดู
ไม่เคย
ไม่เปิดใจให้กับสำนักปฏิบัติเลย
ไม่ครับ
ทำไมไม่เปิดใจให้สำนักปฏิบัติเลยล่ะฮะ
อืม คือมัน
จะดูว่าเหมือนเราไม่เปิดใจที่จะรับรู้ แล้วก็จะเหมือนกับจะเชื่อที่มสพอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมีญาติที่เขาไปปฏิบัติมาก็มันจะมาชวนเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่ก็เหมือนกับ มันไปแล้วมันไม่รู้อะไรครับ มันไม่ได้ทำให้เราเข้าใจอะไรมากขึ้น
ก็ยังไม่ได้ไปแล้วจะบอกได้ไงว่ายังไม่รู้อะไร
ก็เราก็ฟังจากที่เขาพูดมาไงว่า
อ๋อที่เขาไปมาแล้วว่าดีแต่เมื่อคุยกับเขาแล้วก็ไม่ได้เห็นว่าเขาจะเข้าใจอะไรขึ้น
จะ ครับ
แล้วก็
ชีวิตเขาก็ มันก็ไม่ได้ มีอะไรที่มัน
ที่มีความเข้าใจอะไรขึ้นมา
ใช่ครับ
อันนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งจากที่เราศึกษาจากพระธรรมนะที่มูลมา
ก็ตอนแรกที่เป็นสมัยนักศึกษาเรียนอยู่ปีสองใช่ครับมหาลัยเชียงใหม่ปีสองก็มีเข้าค่ายอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไปสมัครด้วยแล้วก็
นักศึกษาที่มช.
ที่ค่ายเนี่ยเขาสอนเรื่องขันธ์ห้า มันเป็นเรื่องใหม่อะครับสำหรับเราสอนเรื่องวิถีจิตสอนเรื่องน่าสนใจมาก
อ๋อ ใครสอนน่ะ
ที่ค่ายครับมันเป็นค่าย
ที่ค่ายสอน
ของชมรมพุทธศิลป์มช
ชมรมพุทธศิลป์ของมช.
ใช่ครับ
ครับ
ก็ไปเรียนไปศึกษาอะไรก็รู้สึกเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะแล้วทีเนี้ยพอกลับมาจากค่ายมันจะมี สอนพระอภิธรรมที่แถว ข้างหลังมอนะครับแถววัดวัดหนึ่งแล้วก็พอดีที่วัดนะเขาใช้หนังสือของอาจารย์สุจินต์
อ๋อเหรอฮะ
พระมหาธรรมสังเขปเนี่ยครับก็มาอ่านน่ารู้สึก อ่านแล้วรู้สึกซาบซึ้งรู้สึกอ่านแล้ว
อ่าน เล่มไหนฮะ
พระมหาธรรมสังเขปเลยครับ
ปรมัตถธรรมสังเขปเล่มเดียวกับคุณป๊อปเนี่ยนะ
ใช่ครับ อ่าฮะใช่ครับเป็นจุด
ครับ
ต่อยอดจากที่ไปเข้าค่ายมานะครับก็ทำให้เข้าใจละเอียดมากยิ่งขึ้นเรื่องขันธ์ห้าเรื่องวิถีจิตอะไรซึ่งท่านอาจารย์ก็อธิบายแบบ
อ๋อเหรอครับ
ทึ่งนะครับอ่านแล้วไม่เคยอ่านที่ไหนมาก่อนแล้วก็ไม่เคยฟังเรื่องราวอะไรที่มันละเอียดขนาดนี้
เดี๋ยวผมแทรกนิดหนึ่งนะเรื่องปรมัตถธรรมสังเขปนะฮะคือหนังสือของมูลนิธินี่มีหลากหลายมากมีทั้งเล่มบางๆนะครับ
ครับ
แด่ผู้มีทุกข์ แล้วก็อะไรฮะเล่มเล็กๆมีอะไรอีกนะฮะ
แด่คุณผู้ประมาท
เจ้ากรรมนายเวรเกิดแก่เจ็บตาย
เจ้ากรรมนายเวร เกิดแก่เจ็บตายอะไรเล็กๆเนี่ย
ใช่ครับ
กลับเริ่มต้นทั้งสองท่านเนี่ยกลับเริ่มต้นที่ปรมัตถธรรมสังเขปซึ่งเป็นหนังสือที่ละเอียดแล้วก็ยากทีเดียวเพราะว่าเป็นการ พื้นฐานสรุปจากพระไตรปิฎกมาเนี่ยนะครับมีทั้งพระสูตรพระอภิธรรมนะครับพระวินัยเนี่ยแทรกเสร็จในนั้นเลยเป็นพื้นฐานเลยว่าถ้าได้เข้าใจเนื้อความในหนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นพื้นฐานในการที่จะศึกษาธรรมะโดยละเอียดต่อไปนะครับอันนี้ก็ นะครับขอบคุณคุณวันนีครับนี่ฮะนี่คือหนังสือปรมัตถธรรมสังเขป
ใช่ครับ
แต่ตอนที่ คุณป๊อปคุณเอ็มศึกษากันก็อาจจะไม่ใช่หน้าปกนี้เนาะใช่ไหม
เล่มเก่า
เล่มเก่าแต่ตอนนี้พี่กันหาก็หรือท่านใดที่มาช่วยออกปกให้ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ฮะ
เรื่องเก่าใช่
ปรมัตถธรรมสังเขป นี่แค่สังเขปนะ แต่ลุ่มลึกแล้ว จิตตสังเขปก็คือสรุปเรื่องจิตและก็ภาคผนวกเพื่อแสดงเรื่องจิตเจตสิกรูปเรื่องของการอบรมเจริญสมถะวิปัสสนาเรื่องของสภาพธรรมะเรื่องของบัญญัติอะไรทั้งหลายเนี่ยครบหมดเลยนะครับเนี่ยจะเป็นพื้นฐานนะครับ ทีนี้
ใช่ครับก็หลังจากที่เรียนแล้ว
เอ็มเล่าต่อว่า
ครับ
อันนี้ทึ่งอันนี้เหรอ
ทึ่งครับ
สะสมมาดีจริงๆนะที่มันเล่มนี้
<laughs> เพราะว่า ไม่เคยอ่านที่ไหนเป็นอย่างนี้มาก่อนนะครับก็เลยรู้สึกทึ่งมากแล้วพอดีตอนนั้นท่านอาจารย์ไปเชียงใหม่ด้วยนะครับไปที่เกสต์เฮาส์แห่งหนึ่ง
ครับ
นะครับ
ปีอะไรแล้วนะ
ตอนนั้น2540
โอ้
นานมากแล้วตอน ใช่ครับ
20 กว่าปีแล้วนะฮะ
ใช่ครับเราเป็นนักศึกษา
แล้วตอนนี้ก็อายุเยอะขึ้นแล้วล่ะ
ก็มีโอกาสได้ไปพบท่านอาจารย์ครั้งแรกตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าท่านอาจารย์หน้าตายังไงแต่เราจำเสียง
อ๋อ
<laughs> เพราะเราไม่เคยเจอหน้าท่านอาจารย์มาก่อน
ใช่ เพราะแต่ก่อนเนี่ย ยังไม่ได้มีการเผยแพร่ทางทีวีเนาะ
ยังครับยัง
แล้วก็ยังไม่ได้มี
อามีวิ
YouTube มีอะไรอะไรมากมายนะแล้วก็อาจจะยังไม่ได้ไม่มีโอกาสได้ดูก็ได้นะ
อ่าครับ มีวิทยุ
วิทยุหนังสือ
มีวิทยุเท่านั้น
ที่เชียงใหม่มีวปท2 ใช่ครับออกตอน
ได้ยินแต่เสียง
สองทุ่มครึ่ง เราก็ฟังแล้วก็จำเสียงได้แล้วก็มันมีเทปมีอะไรเก่าๆของอาจารย์ที่
แต่ยังไม่เคยเห็นตัวจริง
ไม่เคยเห็นหน้าเลยครับไม่เคย
เห็นครั้งแรกที่
ก็ที่ Holiday Guest House
อ๋อ
ที่เชียงใหม่ตอนนั้นคุณย่าสงวนก็ไปด้วย
ครับ จะสื่อมันไปด้วย
ก็ตามเสียงเอ๊ะเสียงนี้เสียงคุ้นๆนะ
อ๋อเหรอครับ
<laughs> ตามไปอาจารย์นั่งอยู่ตรงไหนตามเสียงไปจนพบท่านอาจารย์
อืม อืม
ตอนนั้นก็เป็นจุด ได้เริ่มศึกษาเรื่อยๆ
ใกล้ปรมัตถธรรมสังเขป นี่แค่สังเขปนะ แต่ลุ่มลึกแล้ว จิตตสังเขปก็คือสรุปเรื่องจิตและก็ภาคผนวกเพื่อแสดงเรื่องจิตเจตสิกรูปเรื่องของการอบรมเจริญสมถะวิปัสสนาเรื่องของสภาพธรรมะเรื่องของบัญญัติอะไรทั้งหลายเนี่ยครบหมดเลยนะครับเนี่ยจะเป็นพื้นฐานนะครับ ทีนี้
ใช่ครับก็หลังจากที่เรียนแล้ว
เอ็มเล่าต่อว่า
ครับ
อันนี้ทึ่งอันนี้เหรอ
ซึ่งครับ
สะสมมาดีจริงๆนะที่มันเรื่องนี้
<laughs> เพราะว่า ไม่เคยอ่านที่ไหนเป็นอย่างนี้มาก่อนนะครับก็เลยรู้สึกทึ่งมากแล้วพอดีตอนนั้นท่านอาจารย์ไปเชียงใหม่ด้วยนะครับไปที่เกสต์เฮาส์แห่งหนึ่ง
ครับ
นะครับ
ปีอะไรแล้วนะ
ตอนนั้น 2540
โอ้
นานมากแล้วตอน ใช่ครับ
20 กว่าปีแล้วนะฮะ
ใช่ครับตอนเป็นนักศึกษา
แล้วตอนนี้ก็อายุเยอะขึ้นแล้วล่ะ
ก็มีโอกาสได้ไปพบท่านอาจารย์ครั้งแรกตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าท่านอาจารย์หน้าตายังไงแต่เราจำเสียง
อ๋อ
<laughs> เพราะเราไม่เคยเจอหน้าท่านอาจารย์มาก่อน
ใช่ เพราะแต่ก่อนเนี่ย ยังไม่ได้มีการเผยแพร่ทางทีวีเนาะ
ยังครับยัง
แล้วก็ยังไม่ได้มี
มีวิ
YouTube มีอะไรมากมายนะแล้วก็อาจจะยังไม่มีโอกาสได้ดูก็ได้นะ
ครับ มีวิทยุ
วิทยุหนังสือ
มีวิทยุเท่านั้น
ที่เชียงใหม่มีวปท2 ใช่ครับออกตอน
ได้ยินแต่เสียง
สองทุ่มครึ่ง เราก็ฟังแล้วก็จำเสียงได้แล้วก็มันมีเทปมีอะไรเก่าๆของอาจารย์ที่
แต่ยังไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นหน้าเลยครับไม่เคย
ตัวจริง เห็นครั้งแรกที่
ก็ที่ Holiday Guest House
อ๋อ
ที่เชียงใหม่ตอนนั้นคุณย่าสงวนก็ไปด้วย
ครับ จะสื่อมันไปด้วย
ก็ตามเสียงเอ๊ะเสียงนี้เสียงคุ้นๆนะ
อ๋อเหรอครับ
<laughs> ตามไปอาจารย์นั่งอยู่ตรงไหนตามเสียงไปจนพบท่านอาจารย์ ตอนนั้นก็เป็นจุด ได้เริ่มศึกษาเรื่อยๆมา
ใกล้เข้ามาอีก
ใช่ครับ
สนใจต่อเนื่องเข้ามาอีก
ครับผม
นะครับเอาแค่ว่าเข้ามายังไงก่อน แล้วน้องเต้ยได้เข้ามาในธรรมะได้ไงนะ
ครับ ผมเข้ามาแบบแปลกๆแบบศาสตร์แปลกๆผมสนใจพวกโหราศาสตร์ครับอาจารย์
แปลกๆว่าเลยฮะ
โหราศาสตร์ตัวเลขอะไรเงี้ยผมชอบ
ชอบโหราศาสตร์
ใช่ผมก็เลยเปิดฟังวิทยุรายการโหราศาสตร์ พอเปิดฟังแล้วเนี่ยช่วงครึ่งชั่วโมงหลังเขาจะมี รายการเกี่ยวกับอ่านชาดก
อ๋อครับ
พออ่านฟังชาดกแล้วเราก็เกิดความเลื่อมใสของพระเจ้าเราก็เลยเอ๊ะ เราควรที่จะศึกษาเพิ่มเติม ผมก็เลยไล่เปิดวิทยุ AM เลยครับอาจารย์
ครับ
ตอน เจอรายการหนึ่งของท่านอาจารย์สุจินต์ตอนทุ่มครึ่งท่านพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง
อันนี้ใครเปิดให้ฟัง
ผม
จริงๆผมไม่ กะจะเลือกสาขาโทรทัศน์นะครับแต่ว่ามันมีสาขาเดียว
อ๋อก็เลยกลายเป็นดีไปเลย
ก็คือ ใช่ก็เป็นสาขาวิทยุโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียงนะครับ
กุศลจัดสรร
คือสนใจด้านวิทยุกระจายเสียงมากกว่าแต่ว่าเนื่องจากวิทยุกระจายเสียงเนี่ยคนฟังเนี่ยกลุ่มคนมันน้อย
อือฮึ
นะครับเขาก็เลยเปิดเป็นวิทยุโทรทัศน์แล้วช่วงนั้นมีทีวีดิจิตอลด้วย
โอ้ครับ
นะครับก็คิดว่าถ้าเรียนอันนี้ก็น่าจะ work แล้วก็
ก็เลยเรียนตรงส่วนนี้เลย
ใช่ครับแล้วก็ระบบ
เรื่องทีวีโดยตรง
ใช่ครับระบบจะทำตัดต่อยังไงหรือว่าจะเซตยังไงเนี่ยก็ปรึกษาช่างเทคนิคที่มหาวิทยาลัย
อืม อืม
นะครับเขาก็ให้บอกว่ายี่ห้อนี้ดีนะตัวนี้ต้องใช้ อันนี้นะถึงจะ เขามีให้เลือก2-3ตัว เราก็เอาสเปคมาเปิดดูแล้วก็เลือกสนใจก็
ครับ
เสนอกรรมการก็ได้เซตระบบอัดอันนี้มานะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นระบบแอนะล็อกซึ่งมันยังไม่คมชัดเหมือนกับปัจจุบัน ช่วงนั้นเป็น Bird Eye View เขาแนะนำให้นะใช่ ใช่อนาล็อกพอระยะหลังเนี่ยทีวีเมืองไทยเปลี่ยนมาเป็นดิจิตอลกัน ก็เป็นคนที่นำระบบดิจิตอลเนี่ย คือซื้ออุปกรณ์ซื้อเองทุกอย่างก็เอามาใช้ที่มูลนิธิเนี่ยครับก็กลายเป็นภาพคมเสียงคมชัด
อืม อืม อืม
นะครับแล้วก็
มีคุณภาพนะอืม
ใช่ครับแล้วก็สื่อเนี่ยก็สามารถที่เอาไปออก YouTube ออก Facebook สื่อออนไลน์คือได้หมดเลยครอบคลุมหมดเลย
ได้ด้วยเพราะถ้าออกทีวีได้มาตรฐานก็ไปออกทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลย
ใช่ครับ ครับผมก็พยายามแล้วช่วงหลังเนี่ยอาจารย์
นะครับ นี่คือ
เรื่องภาพเรื่องภาพ
ทรงแสดงอนุปุพพิกถาและอริยสัจสี่ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงทราบด้วยพระทัยถึงความคิดคำนึงในจิตของกุลบุตรในหมู่บ้าน 80,000 คนนั้น จึงตรัสอนุปุพพิกถา คือทรงประกาศ 1. ทานกถา เรื่องทาน 2. ศีลกถา เรื่องศีล 3. สัคคกถา เรื่องสวรรค์ 4. กามาทีนวกถา เรื่องโทษ ความต่ำทราม ความเศร้าหมองแห่งกาม 5. เนกขัมมานิสังสกถา เรื่องอานิสงส์แห่งการออกจากกาม เมื่อทรงทราบว่ากุลบุตรเหล่านั้น มีจิตควร อ่อน ปราศจากนิวรณ์ เบิกบาน ผ่องใส จึงทรงประกาศสามุกกังสิกะธรรมเทศนา ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ธรรมจักษุอันปราศจากธุลี ปราศจากมลทิน ได้เกิดขึ้นแก่กุลบุตรในหมู่บ้าน 80,000 คนนั้น ณ อาสนะนั้นแลว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวง มีความดับไปเป็นธรรมดา เปรียบเหมือนผ้าขาวสะอาดปราศจากมลทิน ควรรับน้ำย้อมได้เป็นอย่างดี กุลบุตรในหมู่บ้าน 80,000 คนนั้นได้เห็นธรรมแล้ว บรรลุธรรมแล้ว รู้แจ้งธรรมแล้ว ยังลงสู่ธรรมแล้ว ข้ามความสงสัยแล้ว ปราศจากความแคลงใจถึงความเป็นผู้แกล้วกล้า ไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในคำสอนของพระศาสดา ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า พระองค์ผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก พระองค์ผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก พระองค์ทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่ผู้หลงทาง หรือตามประทีปในที่มืด ด้วยตั้งใจว่า คนมีตาดีจะเห็นรูป พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายนี้ ขอถึงพระผู้มีพระภาค พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงจำข้าพระองค์ทั้งหลายว่า เป็นอุบาสก ผู้ถึงสรณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอด